สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนเข้าสวนนะคะ นี่ก็จะเป็นผลผลิตนะคะ นี่เป็นมะเขือเทศที่แหวนเก็บเมื่อกี้นะคะ แหวนไม่ได้ถ่ายวิดีโอ มันก็จะเป็น แปลงของมะเขือเทศนะคะ เราก็จะใช้พื้นที่ข้างๆของแปลงผักสลัดนะคะ ใช้กระถางเก่านะคะ ก็คือยางรถมอเตอร์ไซค์เก่านะคะ ที่เราไปขอจากร้านปะยางที่เขาทิ้งแล้วนะคะ แล้วก็เอามาปลูกมะเขือเทศนะคะ แหวนไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนเก็บนะคะ นี่ก็จะเป็นผลผลิตหนึ่งตะกร้าน้อยๆนะคะ ผลผลิตในสวนเราปลูกผักอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ แบบผสมผสานมี อ่ามะเขือเทศบ้างอะไรบ้างนะคะ เก็บไปขายนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นแปลงผักสลัดนะคะ ที่แหวนเพิ่งปลูก หนึ่งแปลงนี่ก็จะมี อันนี้จะเป็น green oak นะคะ อันนี้จะเป็น red oak ส่วนทางนั้นเป็น green cos นะคะ เราจะปลูกสลับกัน สำหรับวิธีดูแลผักสลัดหน้าร้อนนะคะ วิธีดูแลเราก็จะรดน้ำเช้า กลางวันเย็นนะคะ ถ้าวันไหนแดดร้อนมากนะคะ ตอนกลางวันเราก็จะรดนะคะ แล้วก็ตอนเย็น ตอนเย็นเราก็จะไม่เย็นมากเท่าไหร่นะคะ สักประมาณ บ่ายสาม บ่ายสามกว่าๆนะคะ สามโมงสี่โมง เราก็จะรดออกตั้งแต่หัววันนะคะ เราจะไม่รดเย็นมากเท่าไหร่ เพราะว่าถ้ารดค่ำมากเกินไปนะคะ ความชื้นในดินมีเยอะนะคะ ดินอาจจะเป็นเชื้อราได้นะคะ สิ่งสำคัญของการปลูกผักสลัดหน้าร้อนนะคะ ก็คือการมีสเลมนะคะ เพื่อพรางแสงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝั่งทางบ้านของเวนนะคะแดดร้อนมากนะคะแดดแรงมาก จะมีลมนิดๆหน่อยๆแต่ช่วงเช้านะคะ อากาศเย็น แต่ช่วงเที่ยงถึงบ่ายไปเนี่ยร้อนมากเลยนะคะสเลมที่ใช้ก็จะเป็นสเลม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการพรางแสงนะคะ จะเป็นสีเขียวหรือว่าสีดำสีอะไรก็ได้แล้วแต่ เอฟ ซี จะเลือกซื้อนะคะ แต่เป็นเลือกสีเขียวนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการดูดความร้อนมากเกินไป วิธีการใส่ปุ๋ยนะคะ แหวนก็จะใส่ทั้งปุ๋ยเม็ดแล้วก็ปุ๋ยน้ำนะคะ ปุ๋ยเม็ดแหวนก็จะใช้เป็นปุ๋ยยูเรียนะคะ ส่วนปุ๋ยน้ำก็จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่ เอฟ ซี จะเลือกซื้อนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นแปลงผักสลัดนะคะ ที่แหวนใช้อิฐบล็อกในการก่อเป็นแปลงนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่เล็กน้อยนะคะ อยู่หน้าบ้าน นี่ก็จะเป็น baby cos นะคะ baby cos หลังจากที่ย้ายกล้าจากถาดหลุมนะคะ ลงดินก็จะมีอายุได้ประมาณ ยี่สิบ วันแล้วนะคะ ส่วนสองแปลงนี้นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีการตัดเสร็จเรียบร้อยของสวนเราก็คือ เราจะขุดดินตากไปพร้อม อ่า ฝั่งนู้นยังอยู่นะคะ นิดนึง แต่ว่าเราก็ขุดทยอยขุดดินตากไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อตาก ไม่ให้เชื้อรา อ่า อยู่ในดินมากเกินไปนะคะ เราจะตาก ยังไม่ได้ ก็ตากสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็ยังดีนะคะ เพราะว่า มันก็ยังนี่ไอ้ฝั่งทางนี้มันดินมันจะแห้ง เพราะว่าเราขุดก่อน สิ่งสำคัญของการลงปลูกผักแต่ละครั้งนะคะ เราต้องตากดินทุกครั้งนะคะ ถ้าจะใส่ปุ๋ยหมักก็ช่วงนี้อากาศร้อนแล้วนะคะ แหวนขอแนะนำให้หมัก ขี้วัวก่อนนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ ดินจะมีความร้อนชื้นนะคะ ทำให้ผักของเรารากเปื่อยนะคะ หรือว่าต้นแคระเกรนโตช้านะคะ ต้องหมักปุ๋ยก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะใส่แปลง เพราะว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนแล้ว เมื่อก่อนตอนช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานะคะ แหวน เวลาใส่ขี้วัวแหวนจะใส่แบบ กรอบมาจากคอกปุ๊บแหวนก็จะใส่เลย เพราะว่าช่วงนั้นอากาศหนาวดินเขายังไม่ค่อยร้อนนะคะ แหวนไม่ต้องหมัก แต่ว่าช่วงนี้อากาศร้อนแล้วนะคะ ขี้วัวต้องหมักก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะปล่อยความร้อนขึ้นมานะคะ ทำให้ผักของเราตายแล้วก็ไม่โตนะคะ ก่อนปลูกทุกครั้งนะคะ เราก็จะโรยด้วยปูนขาวด้วยก็ได้ เพื่อป้องกันเชื้อราได้อีก ระดับหนึ่งนะคะ ป้องกันเชื้อราแล้วก็ปรับค่า พี เอช ของดินนะคะ ให้เป็นกลางนะคะ สำหรับวันนี้ใครที่เข้ามารับชมนะคะ แหวนก็ต้องขอกราบขอบคุณนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของแหวนด้วยนะคะ วันนี้แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ